สวัสดีครับผมติ๊กนี่คือ Channel Soulflow Guidance ช่องที่จะมาชวนคุณคุยในเรื่องของดวง ซึ่งจะเป็นการดูดวงในรูปแบบของ General Reading หรือเป็นการดูแบบทั่วๆไป ไม่ได้ดูดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นขอเป็นการชวนคุยกันแบบสนุกๆ แล้วก็ ฟังแต่เป็นเพียงแนวทางนะครับ อย่าไปจริงจังกับคำทำนายมากนัก แต่ผมรับรองว่าผมจริงจังกับคำทำนายที่ทำนายให้กับคุณอย่างแน่นอน เพื่อหวังที่ว่าจะให้คุณได้พบกับคำตอบที่คุณต้องการนั่นเอง สนใจดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับ ดูรายละเอียดใน description ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย แล้วก็สำหรับคำถามโบนัสนะครับ ในคลิปที่เป็นการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนแบบนี้ ผมจะมีคำถามโบนัสให้ท่านละ 1 คำถามนะครับ รบกวนอ่านกติกาที่ description ข้างใต้คลิปนี้ก่อน แล้วค่อยตั้งคำถามนะครับ เพราะว่าถ้าคำถามไหนที่อยู่นอกจากกติกาที่วางเอาไว้เนี่ย ผมจะขออนุญาตที่จะไม่ตอบเลยนะครับ แล้วก็การถามคำถามโบนัสเนี่ยผมเป็นทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วก็อย่าลืมอนุโมทนาสาธุโดยพิมพ์คำว่าสาธุที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะได้รู้ว่าคุณมาร่วมยินดีกับบุญที่ผมทำนะครับ การร่วมยินดีกับบุญหรือการอนุโมทนาบุญเนี่ยนะเมื่อคุณมาร่วมยินดีแล้วนะคุณก็จะได้รับบุญไปเท่าๆกับที่ผมได้นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งครับ เอาละครับ เรามาดูไพ่เซตแรกกันนะครับ เป็นดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำเดือนมีนาคมปี 2565 นี้นะครับ สำหรับภาพรวมของราศีกรกฎนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้ ชาวราศีกรกฎหลาย ๆ ท่านเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความยุ่งยากใจในช่วงของเดือนที่ผ่านมานะครับ เป็นลักษณะของการที่ เหมือนเป็นปัญหาที่ทำให้คุณกลุ้มใจ แล้วก็เป็นปัญหาที่ ทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับไม่รู้ว่าจะหาทางออกให้กับตัวเองยังไงนะครับ บางทีอาจจะเป็นการแบบว่าโดนสถานการณ์รอบข้างบีบบังคับ โทษทีนะครับ สถานการณ์รอบข้างบีบบังคับ หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่ ไปพูดกับใครแล้วก็ไม่มีใครรับฟังอะไรประมาณนั้นนะครับ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะครับ ถ้าสะดวกเวลานะอยากจะให้ เรียกว่าเหมือนกับหาเวลาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ หลายๆท่านอาจจะเป็นลักษณะของการไปเข้าวัด นะช่วงนี้โควิดผ่อนคลายลงแล้วนะครับ การไปเข้าวัดเนี่ยสามารถทำได้แล้วนะ อาจจะไปนั่งฟังพระสวดมนต์หรือว่าอยู่กับบ้านเปิด YouTube ฟังบทสวดหรือว่าฟังธรรมะก็ได้นะครับ มันจะช่วยให้คุณเนี่ยมีความสบายใจ แล้วก็เหมือนกับค้นพบคำตอบทางใจอะไรบางอย่างนะครับทำให้คุณเนี่ยมีความสบายอกสบายใจ แล้วก็มีทิศทางในการดำเนินชีวิตที่ดีมากขึ้นนะครับจะทำให้คุณเนี่ยมองปัญหาที่เคยเจอมาโดยตลอดเนี่ยคือมองเกมได้ขาด รู้ว่าปัญหาคืออะไรนะครับรู้ว่าทางแก้ของปัญหาคืออะไรและทำให้ตัวคุณเองเนี่ย สามารถจะเอาตัวของคุณน่ะออกจากปัญหานั้นได้ นะครับ เราในเดือนนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่เป็นบริบทใหม่ของชีวิตของคุณเลยนะครับก็คือพอสภาวะจิตใจของคุณดีขึ้นนะครับคุณก้าวข้ามผ่านปัญหาที่มันติดขัดอยู่ในใจของคุณในอดีตได้นะครับ มันก็จะทำให้คุณเนี่ย เรียกว่ามีความกล้าที่จะ ออกไปเผชิญโลกด้วยตัวคุณเองมากขึ้นจากที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่ากลัวไม่อยากไปเจอใครรู้สึกเหมือนเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับแล้วก็ไม่ค่อยโอเพนใจให้กับใครสักเท่าไหร่นะครับ บางคนก็อาจจะถึงขั้นแบบว่าไปนั่งเงียบๆคนเดียวไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากับใครนอกจากงานที่ตัวเองทำนะครับ อย่างที่บอกว่าพอในเดือนนี้มันมีการเปิดมากขึ้นคุณอาจจะค้นพบตัวตนของตัวเองหรือว่าค้นพบทางออกให้กับตัวเองนะครับมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเรียกว่ามี passion มีความปรารถนาที่จะศึกษาในสิ่งนี้ให้มากขึ้นนะครับเพื่อจะทำให้ตัวคุณเนี่ยเหมือนกับ หลุดออกจากวังวนเดิมๆ หลุดออกจากความรู้สึกแย่ๆหรือว่าหลุดออกจากความคิดที่ไม่ดีนะรวมถึงทัศนคติที่ไม่ดีในการมองตัวเองหรือมองคนอื่นและทำให้คุณติดอยู่ในปัญหานั้นน่ะคุณจะหลุดออกจากสิ่งนี้นะครับแล้วคุณก็จะมีความ กระตือรือร้นที่จะศึกษาไอ้เครื่องมือตัวนี้ที่ทำให้คุณเพิ่งหลุดมาได้เนี่ยนะครับบางคนนะอาจจะเป็นเรื่องลักษณะของการที่คุณไปฟังธรรมเข้าวัดฟังธรรมนะครับก็เลยทำให้คุณสนใจที่จะไปศึกษาธรรมะมากขึ้น บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่ไปบำบัด นะครับบำบัดในที่นี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าการที่เราไปพบจิตแพทย์นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราบ้านะครับคนปกติก็ไปพบจิตแพทย์ได้นะแล้วในทางของคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ก็อาจจะไปพบจิตแพทย์เหมือนกันได้เหมือนกันนะครับคือการไปพบเนี่ยไม่ได้ไปเพื่อกินยาเพราะว่าเราบ้านะครับแต่ไปเพื่อหาทางออกที่บางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหลุดออกจากสภาวะจิตใจของตัวเองในขณะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะให้ทางจิตแพทย์เนี่ยเขาช่วยเหลือคุณได้เช่นกันนะครับหรือถ้าสำหรับใครบางคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะต้องบอกก่อนว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันไม่สามารถหายได้ด้วยตัวของเราเองนะครับมันต้องมีการกินยาช่วยรักษานะครับถึงจะทำให้สภาวะของจิตใจของเรากลับมาเป็นปกติได้อะไรแบบนั้นนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าอาจจะมีทั้งไปเข้าวัดฟังธรรมนะครับหรือไปการไปฟัง การบรรยายสัมมนานะครับฟัง YouTube นะหรือว่าเป็นการที่เราไปพบจิตแพทย์และทำให้เราได้พบคำตอบของชีวิตบางอย่างนะครับที่ทำให้เราสามารถหลุดพ้นจากวังวนที่แย่ๆในอดีตเนี่ยได้ นั่นเองมันเลยทำให้คุณสนใจที่จะศึกษาสิ่งนี้นะ ผมเริ่มพูดวนซ้ำแล้วนะครับคีย์ก็คือว่า สิ่งที่ทำให้คุณหลุดอ่ะคือสิ่งที่จะทำให้คุณน่ะอยากจะศึกษาสิ่งนี้มากขึ้นเพื่อที่วันหนึ่งคุณจะได้ไม่ต้องกลับมาอยู่สู่วังวนแบบนี้อีกนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะฮะที่คุณหลุดออกจากสิ่งนี้ได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่อยู่ดีมีทางออกมาชี้ให้กับคุณนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยคุณอยู่นะครับราศีกรกฎนะก็อย่าลืมทำบุญให้ท่านบ้างนะครับแล้วก็ ท่านชี้นำให้เราเนี่ยพ้นออกจากวังวนที่ไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยท่านก็ยังช่วยให้สัญชาตญาณนะครับหรือว่าลางสังหรณ์ของคุณเนี่ยมันมีความเฉียบคมมากขึ้น มีการตื่นรู้มากขึ้นนะครับทำให้คุณเนี่ยมองปัญหาต่างๆเนี่ยที่เคยเจอต่างออกไปจากเดิมแล้วก็สามารถที่จะรับมือกับปัญหาพวกนั้นได้ นะครับ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะได้พบกับความสุขของชีวิตของคุณเอง นะครับเพราะว่าคุณเรียกว่าเหมือนกันหลุดออกจากปัญหาที่เคยเจอหลุดออกจากปัญหาที่เคยจมแล้วตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณคือคุณคนใหม่คุณในบริบทใหม่ของชีวิตของคุณนะครับที่จะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นมีความแข็งแกร่งทางสภาวะจิตใจมากขึ้นรวมถึงสามารถที่จะเอาชนะปัญหานะครับที่เป็นกังวลในจิตใจของคุณได้นั่นเองนะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูไพ่เซตถัดไปกัน ในไพ่เซตที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการงานการเงินของราศีกรกฎนะครับในเดือนมีนาคมนี้ต้องบอกว่า เป็นช่วงเวลาที่คุณนะอันนี้เดี๋ยวมันจะแยกจากภาพรวมของดวงคุณก่อนนะในส่วนของเงินการเงินของคุณการงานการเงินของคุณเนี่ยที่ผ่านมามันก็คือเหมือนไม่ได้มีปัญหาอะไรมันไปได้เรื่อยๆนะครับคุณดูคุณก็จะพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอมารวมกับในส่วนของภาพรวมของดวงคุณที่บอกว่ามันจะมีการหลุดออกจากวังวนเดิมๆนะครับตรงนี้มันเหมือนเป็นการปลดล็อกบางอย่างให้กับตัวของคุณด้วยนะครับทั้งในเรื่องของชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องของการงานการเงินนะครับเพราะมันถูกปลดล็อกออกมาแล้วเนี่ยคุณจะเริ่มมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะครับบางคนก็จะเป็นลักษณะของคุณที่ได้เจอ หุ้นส่วนหรือ partner ใหม่ๆที่สามารถเข้ามาช่วยเหลือการงานของคุณได้นะครับหรือบางคนก็จะเป็นการเจอคู่หูที่สามารถช่วยสอนช่วย กันเรียนรู้นะครับช่วยกันลากช่วยกันจูงให้ไปข้างหน้านะครับให้มีทักษะที่ดีขึ้นมีการพัฒนาทางการงานการเงินที่ดีขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าสภาวะจิตใจของคุณจะยังไม่ได้ฟื้นดีมากคุณอาจจะรู้สึกแบบว่ามีความกลัวอยู่บ้างไม่ค่อยกล้านะครับแล้วก็ คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนแบบ ที่ผ่านมาคุณมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องของการงานหรือการเงินนะครับคุณก็กลัวว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะกลับมาหลอกหลอนคุณอีกนะคือต้องบอกว่ามันอะไรที่มันไม่ดีตรงนั้นนะมันจบลงแล้วนะครับไม่ต้องไปกลัวมันนะให้คุณเนี่ยกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับผ่านกล้าที่จะฝึกฝนตัวเองนะครับให้ผ่านพ้นปัญหานี้ออกไปได้นะแล้วมันจะทำให้คุณน่ะเรียกว่า มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของจังหวะชีวิตที่มันมีความราบรื่นนะครับมั่นคงแล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้คุณมีความก้าวหน้าเนี่ยมากขึ้นด้วยนะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณ สภาวะจิตใจคุณไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเลยเป็นเหมือนตัวปิดกั้นนะครับพอมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสภาวะจิตใจของคุณดีขึ้นจากไอเดียที่เคยไม่มีก็มีนะครับจากสิ่งที่ปัญหาหรือต่างๆอะไรที่คุณเคยมองดูแล้วไม่เห็นทางแก้นะครับพอมันมีการเปิดทัศนคติขึ้นมาหรือว่ามีการปรับสภาวะจิตใจให้ดีขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเลยทำให้คุณมองเห็นทางออกของปัญหาที่คุณมองหามานานนั่นเองนะครับแล้วก็ในเดือนนี้อยากถ้าดูจากไพ่เนี่ยคือต้องบอกว่า ถ้าอยากให้คุณนะหลุดออกจากปัญหาเดิมๆหรือว่าความรู้สึกแย่ๆเดิมๆที่เคยมีมาก่อนเนี่ยไปแบบถาวรนะคุณจะต้องรักษาสมดุลนะครับ work life balance นะครับ อันนี้เรื่องหนึ่งนะก็คือ เรื่องของการทำงานกับชีวิตส่วนตัวเนี่ยคือต้องจัด balance หรือว่าตารางเวลาให้ดีนะครับไม่ให้มีอะไรที่มากไปกว่ากันรวมไปถึงในเรื่องของสภาวะจิตใจคุณก็จะต้องมีการจัดสภาวะจิตใจของคุณนะครับพยายามที่จะรักษาสมดุลระหว่างความคิดที่เป็นบวกกับความคิดที่เป็นลบด้วยนะครับ ตรงนี้มันจะช่วยให้คุณนะสามารถที่จะ ปิดประตูปัญหาทางสภาวะที่คุณเคยเจอมาก่อนหน้านี้ที่ทำให้คุณเครียดที่ทำให้คุณหดหู่อะไรแบบนี้นะครับไปได้เลย เรียกว่าเดือนนี้นะครับ ในส่วนของการงานไม่ได้มีปัญหาอะไร ออกจะมีแนวที่มันจะขยับออกไปข้างหน้าด้วยซ้ำนะครับขอเพียงคุณน่ะสร้างภูมิคุ้มกันทางสภาวะจิตใจของตัวเองให้ได้นะครับเปลี่ยนจากถ้าเกิดว่าเราคิดเรื่องที่ไม่ดีให้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่คิดบวกให้ได้นะครับ การที่เราคิดดีทำดีพูดดีนะครับพูดถึงคำพูดด้วยนะต้องเปลี่ยนคำพูดไปใช้คำพูดที่มันดีๆและเป็นโพสิทีฟด้วยนะครับการทำแบบนี้มันจะทำให้คุณน่ะดึงดูดพลังงานทางบวกเข้ามานะครับเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้คุณได้พบกับสิ่งดีๆนะครับที่ผ่านมาคุณอาจจะจมดิ่งอยู่กับความทุกข์หรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีแล้วคุณไปคิด เขาเรียกว่าเหมือนกับคิดลบคิดอะไรที่ไม่ดีออกมาเนี่ยมันก็เลยยิ่งดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาใหญ่ นะครับแต่ถ้าคุณหยุดวัฏจักรนั้นได้นะครับซึ่งคุณจะหยุดได้แน่นอนนะ แล้วคุณคิดถึงแต่สิ่งดีๆคิดถึงแต่สิ่งที่เป็นบวกนะครับ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สักทีหนึ่งนะต้องบอกว่าอย่างนี้เลยดีกว่าต้องแบบได้สิ่งดีๆสักทีหนึ่งจากที่แบบสมควรจะได้ตั้งนานแล้วแหละแต่ยังไม่ได้สักที เพราะคุณอาจจะ ไม่คือส่วนหนึ่งก็เป็นที่ดวงนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เหมือนแบบคุณน่ะดึงดูดพลังงานทางลบมากเกินไปมายาวนาน อะไรแบบนั้นนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูไพ่เซตถัดไปกัน สำหรับไพ่เซตที่3นะครับก็จะเป็นกลุ่มไพ่ของความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนมีนาคมปี 2565 นี้นะครับ ก็เซตแรกเลยมันคือสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีใครนะครับในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับต้องบอกว่าเดือนนี้ คุณ top form มากนะครับ จากที่แบบที่ผ่านมาคุณอาจจะเหมือนแบบรู้สึกไม่มีใครเข้ามาหรือว่าถ้ามีก็ยังไม่ได้คุณก็ยังไม่สามารถที่จะทำคะแนนหรือว่าเข้าไป สานสัมพันธ์ต่อกับใครอะไรอย่างนั้นได้นะครับในเดือนนี้นะเรียกว่าในเรื่องของดวงของความรักของคุณมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆเลยนะครับเสน่ห์ของคุณที่อาจจะเคยโดนบดบังด้วยดวงหรืออะไรบางอย่างนะครับในตอนนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่เสน่ห์ของคุณน่ะมันเริ่มที่จะแสดงออกหรือว่าคนเริ่มเห็นเสน่ห์ของคุณมากขึ้นนะครับส่วนหนึ่งมันมาจากความสามารถของคุณการที่คุณทำงานการที่คุณ มีความเชี่ยวชาญในงานที่คุณทำนะครับและมันทำให้คนเนี่ยเห็นเป็นที่ประจักษ์เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดเสน่ห์ขึ้นนะครับก็คือความสามารถของคุณเนี่ยเป็นตัวดึงดูดคนให้เข้ามาสนใจคุณมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ความเรียกว่าพอคุณมีความสามารถนะครับมีหน้าที่การงานที่ดีมีเงินมีทองนะครับ คุณก็อาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะเอาเงินทองไปบำรุงตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับอันนี้คือแนะนำนะจากหน้าไพ่นะครับก็คือเหมือนกับ ไปซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่นะครับแล้วก็ซื้อเครื่องประทินผิวอะไรต่างๆเพื่อมาบำรุงตัวของคุณเองให้ดีขึ้นนะครับคือต้องบอกว่าคนเรานะเราต้องยอมรับกันว่า โดยส่วนใหญ่คนในสังคมเนี่ย จะใส่ใจนะครับหรือจะมองที่ภาพลักษณ์ภายนอกก่อนเป็นอันดับแรกเป็น first impression นะครับแล้วถึงจะค่อยมามองสภาวะจิตใจหรือว่าการพูดคุยอะไรต่างๆนะครับดังนั้นนะสำหรับชาวราศีกรกฎที่ยังไม่เคยใส่ใจในเรื่องนี้มาก่อนนะครับ ขอให้เดือนนี้เริ่มใส่ใจได้แล้วนะมีการบำรุงดูแลรักษาตัวเองมีการ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการแต่งตัวนะครับให้ดูดีขึ้นอะไรแบบนี้นะมันยิ่งทำให้คุณเนี่ยดึงดูดคนรักที่ดีๆเข้ามาหรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กับหลายๆคนนะครับที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในเดือนนี้นะ คือเรียกว่าถ้าคุณยังไม่ได้ดูแลตัวเองอ่ะมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกครับแต่ถ้าคุณเริ่มดูแลนะคุณจะเห็นผลมากกว่าที่คุณคิดนะครับ แล้วก็จะรู้สึกแบบว่า ไม่น่าเชื่อนะครับว่าที่ผ่านมาคุณไม่มองไม่เห็นโอกาสนี้มาก่อน ต้องบอกว่าไพ่ใบสรุปของคุณเนี่ยเป็น Devil นะครับ Devil มันมีได้2ความหมายนะความหมายแรกคือถ้าเกิดว่าคุณมีการดูแลตัวเองอย่างดีแล้วเป็นช่วงเวลาที่ ดวงความรักของคุณมันเริ่มกลับมาดีเนี่ยนะมันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจนะครับแล้วก็ เรียกว่า สามารถที่จะทำให้คนหลงไหลคุณได้นะแม้ว่าคุณจะไม่ได้เปลี่ยน แม้ว่าคุณเองคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมอะไรมากแต่คุณรู้สึกว่าทำไมอยู่ดีมีคนมาชอบคุณ มาสนใจคุณในเดือนนี้เป็นพิเศษอะไรประมาณนั้นนะครับแต่อีกในแง่หนึ่งนะก็คือต้องระวังด้วยว่าด้วยความที่มีคนเข้ามาหาคุณเป็นจำนวนมากนะครับก็อาจจะมีคนที่เข้ามาทำให้คุณลุ่มหลงแต่ว่า เขา ไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่ กับการรักกับความรักหรือว่ากับคุณอะไรแบบนี้นะฮะ ดังนั้นนะครับก็เรียกว่าถ้าเป็นช่วงเวลาที่ดีๆเราก็เก็บเกี่ยวสิ่งนี้เอาไว้แต่ว่าเราก็ต้องไม่หลงระเริงจนเกินไปนะครับบริหารเสน่ห์ตัวเองให้ดีแล้วก็พยายามมองหาคนที่ดีที่จริงใจเข้ามาหาเรานะครับอย่าสนแต่เรื่องของหน้าตาเป็นหลักนะครับให้ดูคุยพูดคุยแล้วก็ดูสภาพดูจิตใจเขาไปด้วยว่ามันโอเคไหมอะไรแบบนี้นะ ถึงแม้ว่าคนที่ได้หน้าเข้ามาแล้วเขาหน้าตาดีแต่ว่านิสัยเขาเข้ากับคุณไม่ได้นะมันก็จะไม่ได้มีความสุขในเรื่องของความรักนะครับต้องระวังเรื่องนี้ให้ดี โอเคทีนี้ในไพ่ชุดที่2นะครับ เรามาดูกันนะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยอยู่นะครับแต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนสักทีหนึ่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่าจากไพ่ที่ออกมาเนี่ยนะคือ ต้องบอกว่า ยังไม่ค่อยโอเคสำหรับในสถานการณ์นี้คือยังไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่ถ้าสำหรับคนที่ คุยกันอยู่แล้วมันยังไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะยังไม่ชัดเจนต่อไป นะครับผมคิดว่าถ้าดูจากไพ่นี้แล้วผมคงต้องตอบแบบตรงๆเลยนะว่ามีโอกาสสูงมากที่คนคนนี้จะไม่ใช่คู่ของคุณนะครับเป็นแค่คนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะครับให้คุณ เรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับแต่ไม่ใช่คนที่จะมาเป็นคู่กับคุณได้นะครับเพราะว่าถ้าดูจากตรงนี้มันเหมือนคุณ ติดตามหรือว่าพยายามที่จะคุยหรือพยายามที่จะทำคะแนนกับคนคนนี้มาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานแล้ว นะครับ มันก็แต่ว่ามันไม่สมหวังสักทีหนึ่งแล้วก็ไม่ว่าคุณจะพยายามพัฒนาตัวคุณสักเท่าไหร่มันก็ยังไม่ตอบโจทย์หรือว่าไม่ทำให้เขาพอใจคุณได้สักทีหนึ่งหรือว่าทำคะแนนไม่ได้สักเท่าไหร่เลยอะไรแบบนี้นะฮะมันคือการบ่งบอกที่ชัดเจนและเป็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ใช่คู่ของคุณนะครับคือในศาสนาพุทธนะจะไม่มีคำว่าคู่แท้หรือเนื้อคู่นะครับ สิ่งที่ศาสนาพุทธมีมันคือการที่คนเรา มีศีลบุญและบารมีนะครับเท่ากันหรือว่าใกล้เคียงกันนะครับพอดวงชะตาผลักให้มาเจอกันเนี่ยก็จะกลายเป็นคู่กันได้ นะครับดังนั้นนะคนเราในหนึ่งภพชาติคุณอาจจะไม่ได้มีคู่แค่เพียงคนเดียวนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณมีคู่คนหนึ่งที่มีศีลบุญและบารมีใกล้กับคุณในชาตินี้ ในตอนนี้นะแล้วบังเอิญว่าพอเวลาผ่านไปคุณหรือเขาเนี่ยมีการพัฒนาที่มากขึ้นนะครับ อาจจะมีการทำบุญมากขึ้นเป็นคนที่ใจบุญมากขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ย และอีกคนหนึ่งไม่ได้เป็น มันเลยทำให้ศีลและบุญบารมีมันเริ่มห่างกันแล้วเพราะมันห่างกันนะครับก็เป็นตามปกติของแรงกรรมหรือกฎแห่งกรรมเลยนะครับมันก็จะผลักให้ ดวงชะตาสองคนนี้ต้องแยกออกจากกันโดยปริยายเพื่อให้เขาไปจับคู่กับคนใหม่ที่มีศีลบุญและบารมีที่ใกล้เคียง กับตัวเขาเองหรือกับตัวคุณเองมากกว่า นะครับดังนั้นน่ะ ก็คิดซะว่า คนคนนี้ยังมีศีลและบุญบารมีไม่เท่ากับคุณ นะครับแล้วก็ถ้าคุณยังอยากอยู่กับเขาต่อเพราะคุณยังไม่รู้จะไปไหนหรือไปหาใครหรือยังไม่เห็นใครเข้ามาก็ได้นะครับแต่ก็ต้องทำใจเผื่อไว้ว่ามันอาจจะไม่ได้พัฒนาไปมากกว่านี้แล้วนะครับแต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะ move ตัวเองออกมานะครับหรือ move on ไปเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่เข้ามานะครับ ก็คงจะยังไม่ได้ตอบ ว่าจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่านี้เข้ามาในเดือนนี้ไหมนะครับแต่คงบอกได้ว่าในเดือนนี้เป็นเรื่องของการที่คุณน่ะจะต้องตัดสินใจละว่าจะอยู่ต่อ แล้วก็อยู่ไปแบบไม่มีความหวังหรือจะ move on นะครับแล้วก็หันไปใส่ใจตัวเองเพื่อดึงดูด คนดีๆเข้ามา แทนนะครับ โอเคทีนี้เราไปดูไพ่ชุดที่3นะครับสำหรับคนที่มีคู่นะครับ ราศีกรกฎที่มีคู่ในเดือนมีนาคมนี้เป็นไงบ้างนะครับ Star นะครับ3เหรียญ10ดาบนะครับ10เหรียญ10คทานะครับ Hangman โอเค ในเดือนนี้นะครับต้องบอกว่าที่ผ่านมาคุณกับคู่ของคุณอาจจะเป็นลักษณะของการที่ มีความสุขด้วยกันนะครับมีการพัฒนาความสัมพันธ์มาอย่างเรื่อยๆและต่อเนื่องนะครับเดือนนี้เป็นเดือนพิสูจน์ใจนะพิสูจน์ใจในที่นี้หมายถึงว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเข้ามาแล้วทำให้คุณสองคนเนี่ย เรียกว่ามีการขัดแย้งกันในเรื่องของการพูดจาและก็ความคิด นะครับขัดแย้งกันค่อนข้างแรง แต่ไม่ได้ถึงขนาดที่ร้ายแรงมากนะครับหมายถึงว่าถ้าเป็นคำว่าคอนฟ lict กันก็คือเหมือนเป็นการทะเลาะใหญ่แต่มันไม่ได้แรงมากจนถึงขนาดที่จะทำให้เลิกกันได้ นะครับเพียงแต่ว่าในช่วงเวลานี้อาจจะต้องเหมือนกับ ค่อยๆเลี่ยงเลี้ยงประนีประนอมนะครับพยายามใจเย็นนะอย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันมีการทะเลาะกันขึ้นมาก็พยายามที่จะติดพูดจาสื่อสารเจรจาหรือปรับความเข้าใจกันให้เร็วให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าคุณปล่อยให้มันยืดเยื้อไปมันก็จะไม่ดีกับสุขภาพจิตของคุณทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณพยายามจะปรับจะแก้ไขเนี่ยผมเชื่อว่าปรับได้แน่นอนครับเพราะว่า ตรงนี้ไพ่ของคุณมันจบลงที่ Hangman Hangman ไม่ใช่ไพ่ไม่ดีนะ Hangman มันคือการที่ให้เราอะมองปัญหาเนี่ยด้วยมุมมองใหม่มันจะทำให้เราอะค้นพบปัญหานะครับ คุณจะเห็นว่าในไพ่นะ เด็กสองคนนี้นะครับ ยิ้มนะครับคนนี้กลับหัวก็จริงแต่ยิ้มเนี่ยคนนี้ก็ยิ้มนะครับนั่นแปลว่าคนนี้คือเขาอะ ด้วยการทำที่เขายืนแบบหัว เขาเรียกว่าหัวอยู่บนขาอยู่ล่างตามปกติเนี่ยเขาไม่เคยเจอเขาจะไม่เจอคำตอบแต่พอเขากลับหัวหรือเขาเปลี่ยนมุมมองในการใช้ชีวิตของเขาใหม่ มันเลยทำให้เขายิ้มได้เพราะเขาได้เจอกับคำตอบที่เขาต้องการนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่า ในขณะที่เดือนนี้มันมีการ ขัดแย้งหรือว่าทะเลาะกันหรืออะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นนะครับ ให้มองปัญหาในด้วยมุมมองใหม่มันจะทำให้คุณเจอทางออกของปัญหานี้นะครับแล้วมันก็จะทำให้ความรักของคุณทั้งสองคนมันยิ่ง เหมือนกับเป็นการปรับความเข้าใจแล้วก็มีความแน่นแฟ้นกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้นะเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คุณนับถือหรือว่า จักรวาลนะครับมีข้อความอะไรบางอย่างที่อยากจะส่งมาบอกคุณมาเตือนคุณอะไรไหมแบบนี้นะครับเรามาดูกัน Luck is on your side นะครับ Abundance Universe will provide โอ้ดีนะเนี่ย ใบสุดท้ายนะครับ Communication clearly ครับโอเค อันนี้ถ้าผมดูใน message นี้จะค่อนข้างชัดในเรื่องของงาน นะครับแล้วทั้งสองใบนี้นะและอีกใบหนึ่งเนี่ยเป็นการ มันค่อนข้างชัดสำหรับในเรื่องของความรักนะครับเอาเรื่องงานก่อนเรื่องงานในช่วงเวลานี้นะครับไม่ว่าคุณจะเคยเจอประสบการณ์ที่แย่ๆอะไรมานะครับในเดือนนี้มันมีการเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือว่ามันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยและถ้าคุณมีการปรับสภาวะทางความคิดของคุณนะครับโชคจะเข้าข้างคุณนะครับนี่คือสิ่งที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกนะครับรวมถึง The Abundance Universe will provide เนี่ยมันหมายความว่า เมื่อคุณหลุดจากสิ่งเก่าที่ไม่ดีนะครับก็จะมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาแทนที่ นะอันนี้ก็ขอให้คุณเนี่ย พยายามที่จะไปทำบุญนะครับ ทำบุญด้วยเงินไม่มีไปเอาตัวไปทำนะไปนั่งสมาธิไปสวดมนต์ก็ได้นะครับเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีและเป็นการเสริมดวงให้กับตัวของคุณเองนะฮะ ทำได้ดีที่สุดเลยคือนั่งสมาธินะครับอย่างน้อยให้ได้30นาทีขึ้นไป นะถ้าทำไม่ได้จริงๆก็เริ่มทีละ5นาทีนะครับวันละ5นาทีแล้วค่อยๆเป็น10นาที15นาที20นาทีนะครับ แนะนำแบบนี้เพราะอะไรนะครับการนั่งสมาธิมันจะทำให้จิตใจของคุณสงบจิตใจของคุณจะนิ่งพอจิตใจคุณสงบและนิ่งนะครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะคิดอะไรได้ทะลุปลุโปร่งหรือปลอดโปร่งมากขึ้นนะครับแล้วในทางพุทธก็มันเหมือนก็เป็นการสร้างบุญบารมีขึ้นมาด้วยในตัวจากการนั่งสมาธินี่แหละ นะครับ ก็จะเป็นสิ่งเหล่านี้ที่ทำเนี่ยมันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยตัดสินใจในเรื่องของงานได้ดีขึ้น นะครับรวมไปถึง มันจะทำให้คุณอ่ะ เรียกว่า เหมือนกับมี สิ่งเหล่านี้เข้ามาเสริมดวงนะครับทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นเลือกเส้นทางที่ถูกต้องหรือว่าช้อยที่ถูกต้องได้ดีมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ลองดูนะ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของความรัก communication clearly นะครับอันนี้นะไม่ว่าจะเป็นคนโสดที่ ยังมีสถานะที่ไม่ชัดเจนหรือว่าคนที่มีคู่นะครับคีย์ของคุณในเวลานี้เดือนนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์คือการใช้คำพูดครับ การใช้คำพูดดีหรือไม่ดีได้ผลลัพธ์หรือไม่ที่ดีหรือไม่ดียังไงนะ มันอยู่ที่การใช้คำพูดของคุณล้วนๆเลย นะครับฉะนั้นนะก็ระวังให้ดีให้มากๆนะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับคิดก่อนพูดนะแล้วก็ เวลาที่จะพูดอะไรอ่ะอย่าคิดแค่ เรียกว่า step เดียวนะครับคิดล่วงหน้าไป 2-3 step แล้วค่อยพูดนะคิดถึงใจของคู่ที่คุณสนทนากับคุณอยู่ด้วย มันจะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับลองดูครับ ก็ครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วเดือนหน้าพบกันใหม่ นะครับขอให้ชาวราศีกรกฎในเดือนมีนาคมนี้นะครับประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินที่ดีนะครับความรักก็ขอให้แก้ปัญหาได้แล้วก็ได้พบกับคนดีๆเข้ามาหรือคนที่มีใครอยู่แล้วก็ขอให้คนนั้นเป็นคู่ที่ดีแล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีกับคุณให้มากๆนะครับ แล้วก็เดือนหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ